วันนี้ยายจะกิน ยายนึกอยากกิน ผัดดอกแคป่า ยายคิดอยากกิน แต่มันขมๆนะ ไม่รู้มันจะอร่อยหรือเปล่า ลองทำดู ไปเก็บอยู่ต้นหน้าบ้านเนี่ย ดอกแคป่า ว่า มันจะอร่อยหรือเปล่า นี่นะ นี่นะดอกแคป่าเขาว่ามันเป็นยา ยายก็เป็นคนแก่ อะไรเป็นยา ก็อยากจะหากิน แล้วก็ มันจะอร่อยไหม ดอกแคป่าหากินง่ายง่าย ไม่ง่ายนะ บางที่มันไม่มีก็คือไม่มี แต่ที่นี่เยอะ เนี่ย
ยายไม่บอกหรอกว่าใส่อะไรบ้าง
ใส่ผงใส่ อะไรอ่ะ
โรตี
เขาเรียกอะไร ใส่ผงนัว ใส่ผงนัวลงไป ใส่ผงนัวลงไป ใส่น้อยอร่อย แซ่บน้อย ใส่มากแซ่บมาก ขาดไม่ได้คือผงนัว ที่ซอสหอย ดูที่มันจะขมไหม จะกิน จะอร่อยไหม เนี่ย ก็ใส่ซอส ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่มากแซ่บมากโอ้ ยายก็คิด อันไหนจะเป็นประโยชน์อันไหนจะมีประโยชน์ต่อร่างกาย ก็เก็บมากินยายอยากมีชีวิตอยู่ยาวๆดูลูกดูหลาน และอีกอย่างไม่อยากจะคิดอะไรกินอะไรถึงอยากกินอันนี้เลยเอาลองมาผัดดูมันจะอร่อยไหม กินง่ายๆยายกินง่ายๆอย่างนี้แหละกินยังไงก็ได้ยาย เฟิร์นมาชิมที่เฟิร์น เฟิร์นไปไหนวะ เอาช้อนมาชิมที ชิมให้ยายหน่อยอร่อยไหม เนี่ยเอาชิม
ตัก
ตักเลยลูกตักเลยน้ำมันนั่นแหละ ทำไมเอาน้อยจัง อร่อยไหม อร่อยจริง ไม่ขมเหรอ อุ้ย อย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยว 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 เดี๋ยววันหน้าทำกินใหม่อีกนะ ไม่ได้ซื้อ ดอกแคป่าไม่ได้ซื้อเยอะแยะเลย กูด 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 อ่ะ เดี๋ยววันหลังเอา วันหน้าเอาอีกนะ จบ